เพลงเพลงยืดเลยแล้วมันเบื่อแล้ว
อีทำอะไรกันนี่
ฮะ
ไม่ใหญ่บอกหลวงหน้าอีทำอะไร
มาเลยไปนู้นไป
อ๋อไปไป
ไปแต่เดียวเราเราไปกันที่หาดสำราญ
ใจ
ไปไหม
ไปเลยไปกัน
ไปไปหาน้องเบียร์น้องเบียร์ก็อยู่หาดสำราญนี่
เฮ้ยวันนี้ห้องจังอ่ะ
อ๋อเราตื่นเราตีหก
จริงเหรอ
เออ
ต้องทำหรือต้องทำหรือ
ฮะ
กระโดดตบต้องเลยที่จะได้ตื่นเลย
นอนเลยนอน มาห้องจริงกันเลยวันนี้
ไปเดี๋ยวไปหาดสำราญ
เออไปหาดสำราญ
ก็ทำอะไรกันก็
ก็ไม่รู้ น้องเบียร์ชวนน้องเบียร์เนี่ยติดมันรู้จักไหมน้องเบียร์
รู้จักจิ้มกับวันนี้เรามาตอดปลาส้มกับเปื่อนๆกับใต้ลงไปในกระตากับโอ้ว้าวอร่อยกับ
เมดีกู
เวลี่กู แกนแล้วของแก
เออจิ้มครับ
จิ้ม
ร้อยครับ
วันนี้มาจับปลานะครับลงกันไปเลยครับตัวนี้เป็นปลาทับทิมและนี่เป็นปลาสวายครับว้าวอร่อยครับ
ร้อยครับ
ร้อยครับ
เดี๋ยวไปหาน้องเบียร์น้องเบียร์วันนี้เขานัดเอ่อปีพิทัศน์
อ่า
รู้จักไหม
ไม่รู้
อยู่บ้านเราไม่ขึ้นก็ลงเล่
อ๋อ ไม่ ไม่ไอ้นี่ไอ้นี่ควันในใจนะนี่อย่างอย่างนึงก็คือ
อะไร
เอ็นว่าพี่เบียนแกไม่เคยเล่นยาบเลย
ใช่เบียร์ไม่เคยเล่นยาบเลยน้องเบียร์
ทำมาแกเล่นยาบสักทีที่วันนี้
เออนะเอาไว้ไหนยาวเดียว
เราแกล้งนี่นะเราทำเพื่อก็ได้แกด่าเรานะหลังยับรถแกเพื่อนคือ
หน้ากับหนังอ้วนเลย
รถไอ้ครับ
ไปนะเราเดินทางไปนู่นเดี๋ยวน้องเพลงตามมาใช่ไหม
ครับ
เอาไหมครับ
เอาเลยครับ
ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงตรงนี้เขาเรียกว่าหาดไหนนะครับตรงนี้ ครับ เขาเรียกนุ่นกาดมันอยู่ในหาดสำราญตรงนี้เหมือนกันใช่ไหมครับอ่าเนี่ยกามาคราวหนองเบียร์หนองเบียร์ตอนนี้ลงไปในเล่แล้วนี่ก็อีกจองหนึ่งกำลังท้ายงานอยู่เหมือนกันนี่จองไหนครับนี่
อันนี้จองคลอดครับ
อ๋อจองคลอดไปไปนู่นเหล่านะ ไม่กว่าได้จ้าได้กับจองนี้เลย นี่นี่เอาแกมาทำอะไรลูกนี่
ใส่หอย
ใส่หอยโอ้ยโอ้ยเลยอ่ะ
ไอ้เจี๊ยบ
โอ้ยเจี๊ยบโอ้ยเจี๊ยบอ่ะเรือลูก
ให้น้องพาไปเล่
เออพาไปเล่นะฮะตรงไหนฮะตรงไหนตัวเล็กนี่เจ็บเลยเจ็บอะไรครับ
ข้าว
เจ็บตอนข้าวคนนี้
ตอนกา
ตอนกาตอนกากูตอนข้าวนี่ไก่ปีไก่นองอ่ะ
นี่ปีนี่นอน
อ๋อนี่นอนอ๋อนี่นอนนูปี อ๋อนี่นี่คุณเลยคุณเลยเริ่มคุณเลยมาเร็วมาเร็ว
นู่นู่เจอแล้วไหม
ไม่ไม่ไม่ไปไหนมดว่า มันไปโรงเรียนไหมเหรอไอ้เจี๊ยบวันนี้ อ๋อไอ้เจี๊ยบไปโรงเรียนอยากโก
โรงเรียนปิด
อ๋อโรงเรียนไอ้เจี๊ยบปิด น้อยเจือก้อยแล้วกันแล้ว โอ้นี่เยอะเลยนี่เยอะเลยไม่ใช่ไหม อันนี้ก็เรียกปูได้กับปูเอเดียนนี่ อ๋อเฮ้นี่ลูกปูมันจะเป็นลูกปูตัวเอเดียนเนี่ย เป็นปูล่มนะก็ว่าอืมปลิวเลยปลิวเลย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ไหนไหนอ่าปล่อยปล่อยปล่อยลูกปล่อยอ่าไปเลยนะนู่นนู่นปูยาวไปนู่นเลยนู่นมันมิ้นมิ้นมันปลาเค็มเลยตรงไหนเป็นปลา
อะไรล่ะ
ฮะ บรรยากาศมันดีแต่มันมิ้นนึง
มิ้นเลย
ไม่รู้ลงมาทางนี้พี่มิ้นนี่ตาย มันดรอปนู่นอะไรแบบนั้นมันมิ้นอับอับมัน พอลงมานี่ เดี๋ยว
หน้าว่าเอาตอนข้าว กูน่ารักไปเลย
เนี่ยการนี้เรากล่าวเพลงกันถึงว่าเออถ้าเพลงมาเดี๋ยวเราได้รับ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันรับเร็ว
เออเลยกล่าวล่าอยู่เราก็มาเลยอะไรเดี๋ยวเรากล่าวกันเรากล่าวเลยจริงกันนะถึงกล่าวได้เรารอบเลย
กล่าวมา
ก็มาถึงเรารอบ
เออ
กล่าวมาถึงก็รับ กล่าวกูเลยมั้ยไม่ยังก็ทำไมได้ยัง
ก็ลากวัดอยู่ข้างใน
ก็ลากวนอยู่ในลี่แต่เรายัง
ก็ลากตั้งเล่เลยเหรอ
มัน
อีติดด่างเงือกมาก
ไม่เลยหนังเงือกแล้วอยู่ในเล่เหรอ
อยู่ไหนล่ะ
อยู่บนก้วนเลย
อ๋ออยู่บนก้วนเหรอพิษเตะเป็นพิษเหรอ
เออ
ก็ค่ายปลาเค็มมาไหม
ไม่มิ้นเค็มเค็ม โอ้
ฮะ ใจเพียง
มิ้นได้ปะ
นี่อะไร
ได้ปะ
โดนมิ้นปลาด้วย มิ้นปลา อันไหนวะไหนมันมิ้นมิ้น
มึงเร่งมึงเร่ง
ก็ยืน
มึงกินไม่ลงอ่ะ
ยืนมันล่มกันนะ
อีตายแล้วกู
ไม่ใจ เขาเข้าใจปิ๊กเม็ดตัวเดียว
เออมึงเร่งมานั่นกูไม่ไหวเลย
เงินละเอียดลงเร็วควิน
อะไรอะไร มึงเร่งแล้วไม่ลา
เป็นมุกใจ ไม่ได้หรอกคนไม่เราคนนะ
นี่อย่างยักษ์อีกเต้กันเลยนี่
คนนั้นแหละมันคือไม้เต็มเจ้า
มีแควนแล้วมีแควนแล้ว
มีแควนแล้วเหรอเฮ้ย นี่แน่ไม้พี่อ้น
ไม่ใช่แควน
ไปไหนอะ
คนที่แอบชอบ
อ๋อมีคนแอบชอบเลยวะ
น้องชอบเขาแล้วก็ชอบน้อง
เปียน่าชอบเขาเขาก็ชอบเปียนะ
ความรักสมหวังค่ะถ้าเป็นเนี่ยนะ ค่อยๆอยู่ล้อไหมค่อยอยู่ล้อไหมอยู่ล้อเหรอเชื่อได้เชื่อได้บอกเชื่อได้ไหม เชื่อครับตา กว่าผ้า
แต่ตอนนี้ คอปเตอร์ไปอยู่โรงเรียนอื่น
อ่า
ไปอยู่กับ
มาแบบพื้นลกคอปเตอร์ตกได้เร็ว
ได้เลยเป็น
มาเก็บเต้ตายน้ำมา
เป็นแฟนชื่อว่าโบ๊ท
อ๋อเป็นเจอเลยก็คือเอากันเลยแล้วให้พอป้ายายโรงเรียนตามเลย ยายไม่ยายไปอยู่กับคอปเตอร์ไหม เอาเอามายาย
ตอนนี้ก็มีแฟนไม่เลวยาย
มีแฟนไหมเร็วตึ้งตาตึ้งก็มีตั้งสามคนหรือยังมีแฟนหรือยังน้องงั้น ยังไม่มีตี มีแฟนหรือยังไม่มี
ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็นตีเรียบร้อยแล้วนี่ผลงานตีตีไปลากมาใช้เวลาเท่าไหร่นะ
ใช้เวลาไปสามชั่วโมงวะ
สามชั่วโมงว่าเผื่อได้ลูกปลามาเท่านี้
ตกต้องครับ
นะ พี่ ตอนเราเป็นทางการเดี๋ยวตอนเราเป็นทางการก่อนอ่าเดี๋ยวรายงานตัวน้องเบียร์ อ่าเนื้อติดมันตึง
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องทัดครับน้องทัด
อ่านี่มันติดเนื้อ
ไม่จ่าย นี่นี่อ่านตาอ่าน
นี่อยู่บ้านเราไม่ขึ้นเขาก็ลงอยากบอกว่าผมเป็น เอฟ ซี พี่วันมาตั้งแต่ทำไมนั่งออนวอนแฟนเนาะ
โอ้จริงเหรอสิบว่าปีนะนั่งออนวอนแฟน
ดัง มันนั่งน้องเดียวชิมิตกต้องไหมครับ
ต้นฉบับรองปนันเหรอ
ต้นฉบับรองจะรองแบบ เปลี่ยนนิดเปลี่ยนวันนี้นะนี่ผมมารองมันจะหลุด
เรามีคอนเทนต์อยู่หนึ่ง challenge เล็กเดียวนะตำเปลือได้น้องเบียร์แรงยาวันนี้ตึ้งเลยตำเปลือ
ได้ไหมแกก่อน ตามจริงนะพี่เคยเล่นยาบไหมคะ
ไม่เคยครับ
ยาบยาบ
ยาบ
ยาบรุดกับกับได้ยาบรุด กับได้เออกับได้ยาบรุดติดรุดออกจากปาก
ไม่นั่นเลยครับ
ฮะ
แรงแบบนี้เลย
จริงเลยครับ
เออตอนเรากับเมียตอนเรากับเมีย ออกไปเลยนะครับ อย่าข้ามมาไกลนะครับปนันปนันเนอะ
อันน้องได้น้องเป็นเป็นเป็นเมียจ้าน้องเป็นอะไรเต็มตีเลยนะน้องเป็นไม่หวานเลย เอ๊ะมีคนไม่ใช่ไหมมีกิ๊กใช่ไหม
เมียเมียไม่ต้องต่อแรกมาก็ได้เอาเอาเอาบอลเล็ก
จริงเหรออันต่อแรกไปเหรอ
เออ
เอาไม่ไม่เอาแบบพอดีนะ
เออมาเต็มเลย
เธอมีคนอื่นใช่ไหม
ไม่มีครับ
ไปโต้เรือเดียว
ไม่ไม่ไม่เธอมีคนอื่นใช่ไหม
เธอไม่สวยอ่ะ เธอไม่สวยครับ
ยาบ่ดาเมนะ
บ่ดาเม
เออรู้แล้วเนี่ยยา
คนกลางบ้านจะไม่ไหวแล้วครับ ชัดเมียเบาดีวะ
โอ้ว่าไม่เจ็บไม่ไม่เจ็บ
ปกติมาปนี่บ่อยไหม
บ่อยครับพี่ออนบ่อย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 
นี่ครั้งแรกของน้องเบียร์เปิดประสบการณ์ไหมเลย
เปิดประกันไหมพามาแบบแบบออเดิร์ฟออเดิร์ฟนะพี่ออนมาหลากวันเดี๋ยวน้องเบียร์ก็ได้ไปสองสามบวง ก็แจ้งว่าคืนนี้ให้เมียหนวดเอวนะต้องใจกำลังเอวมา
โอ้อันนู้น
ต้องมีท้าเมื่อกี้มีท้าใช่ไหม
มีท้ามีท้าน้องเบียร์โชว์โชว์ท้าหลักวันที่ครับโชว์ท้าหลักวันที่ เอวเอวเอวแดงนี้
เฮ้ยกูต้องใช้ว่าหลักวันนี้วน
อะไร
ก็ไม่รักวันนี้
ไปเลยมาเนี่ยหลักต่อยล่าง
เรามี
อ๋อ
ต่อยล่างมาวันนี้
นี่ถ้าว่าลงทุนน้ำมันเรือไปกันนะถ้าได้มาเต่านี่นะรำนะ
น่าหวานจริงเลย
เออ
มาเดี๋ยวพี่วันอย่าเก็บลบนะเดี๋ยวเดี๋ยวรอกินเมนู
กุ้งทอด
โอ้มีกุ้งทอดกันเนอะ
กุ้งทอด
อ่ะเนอะ
ทำยากนะเมนูเนี่ย
มีกุ้งทอดเพราะว่ามันได้กุ้งมาเด็กเดียวตัวเต่านี่ไล่ตัว
แปลงกี่ห้อนั่นเลย
อย่างนี้เราต้องว่าบ่เลยเอาแต่ว่าได้ตัวได้ตัวเต่านี่
ไปน้องเบียร์ไปทางซื้อเมนูไหม
ไปครับ
อ่าไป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 ฟังดูกันไป
ต้องเพลงมาจากไหน
น้องเพลงมามาเตะบ้านค่ะมาผีเบียร์โดยเฉพาะเลย
เป็นเป็นคนลักษณะตลอดตอนแรก
จอบ จอบกลับ
เออ นี่นี่เออตรงนั้นมาหน้าหน้ามานี่ต้องจับตากัน อ่า
วันนี้เราจะมาถอดปลาส้มนะครับทำมาจากปลาจิ้นล้วนๆก้องแต่เลยครับตอดกลับโอ้จิ้มกับวิลลี่กูด มันเป็นเป็นแป้งตัวยง
นี่พี่วัน
อะไรเลย
ปูกี้ไก่ก็อยาก
นี่
ลองดมเลยมันเจีย
จริงเหรอ ให้ดุมกันละต้องปีรูดกัน ต้องปีรูดกันเนอะ
ต้องดมแก่ๆด้วยมันจะได้
แล้วมันเป็นอยู่เลยอ่ะ
ไม่เนี่ยก่อน ลองดมเลย
จริงเหรอ
กินเหมือนกี้ไก่เลย
จริงเหรอ
ไม่แต่ดมแก่ๆ
นะ
ตรงนั้นปลาหน้ามา
มันได้ขี่พอเลยเดี๋ยว
ไม่กินมันออกต่างหน้า
อ๋ออันนั้นเอาตัวไม้กามาดุมที่กันนั้น
เนี่ยตัวนี้ไม้กามเนี่ย
เออประมาณนี้จริงไหมจริงไหมเขาเรียกปูกีก็จริงเหรอเนี่ย
จริงครับจริงจริงจริง
เอาจริงเหรอ
อ่า
นี่นี่ไม้กามตัวนี้ ไม้กับไม้กลีนนั่นไง
ไม่กินนะพี่
เออมันกลีนมันอยู่ที่กามจริงอะไรกันนะ
กินอยู่แต่กามเดี๋ยว
เออกากามมาดุมว่ากันนั่น ไม่ขีบนี่เอาแต่
มาตรงกลางตัวเป็นกัน
โอ้โหต้องการตัวเป็นกันโอ้นุ่นน้องเบียร์ปล้ำอยู่ในดุมจริงนี่มาอะไรน้องเบียร์ดุมนี่เป็นน้องเบียร์ไปทุดอยู่ เออ เออ
มันตรงไหนนะ
ตีกามตีกาม ตัวนั้นไม้แดงเลยวะตัวอื่นไหนนะ
ตัวเดียวเลย
แต่นี่อยู่ในกระบวนการอะไรในตอนนี้
การการเตรียม
กระบวนการยิกปูกัน
วัตถุดิบ
ชิงปู ไว้ช่วยกัน ไม่ได้เลยนี่แกปูตั้งดองแตกวันนี้ตั้งเมาเลือดปู อันนี้ก็เรียกอะไร
ก็กระดองลองปูครับ
ปูอะไร
ปูกระตะ
ปูกระตาตัวใหญ่ชุดแต่ไหนปูกระตานี่
คราวนี้แหละครับ
ตอนนี้เลยเหรอ
ตามห้าอ่ะอยู่เขาถอดนะฮะ
อื
จานยี่สิบบาทอ่ะ
ม อืม
คราวนี้แหละกินได้ทั้งตัวหน่วยคำ
อืม อืม
อืม
ก็เรียกเป็นน้วยเหรอปูนี่ อ๋อ มาแนวไหนวะ ตอนนี้
เอ้ยเมื่อกี้มัน
กำลังจะลืมทำ
เสียงอะไร
กับข้าวอันนี้คือเบื้องหลังของรายการ จองเนื้อติดมัน ไปบอกคนบอกคนมาบอกคนมาไปอ่านเลย
ย้อน ย้อนแล้วจะไม่มาเกิน
แล้วก็ตามไปตา
นายยาวห้อมแล้วนายยาว
โรจักอีมานะมาตอนรุกนะ
สุกแล้ว
กล่าวครับ
คราวครับ
กำครับ ไม่ได้กินที่ครับ กล่าวหยุ่นกำเลยนะเราหนังเลขพอกล้วยเก๋ๆว่าคือตั้งแรงกดดัน
อย่างมหาศาล
แน่จากที่ใส่ตาแกเขา
นี่
ก็กล่าวอยู่คนเดียวนี่อันนี้อันนี้ปู
ปูทอดครับ
นี่เออไม่ได้ชิมที่อันนี้
ชิมครับ
ชิมครับ อืมเข้มครับ ใครเข้มเนี่ย นะ
ฝีมือครับ ไม่เข้ม
ไม่เข้มไม่เข้ม
ไม่เข้ม
ยอกยอกไม่เข้มไม่เข้ม
เข้มมาแล้วต่อ
เฮ้เก็บเก็บนะครับคุณลงดองแล้วครับ
อาจารย์ไปครับได้ดูความไม่พร้อมเลยช้อนพลาสติกไง
อ่า
มาทำแกงได้แล้ว
ไอ้เรื่องที่ไม่ปลอมมันร้อยถูกถูกอย่างเชื่อแล้ว
ใช่ครับ เดี๋ยวเอ็นบอกว่าเข้มอ่ะ
ฮะ
เอ็นบอกว่าเข้ม
ก็เข้มจริงอะนะ
อืมอันนี้ก็เปรี้ยว
มันจะมีอะไรอยู่ตรงกลางมั้งนี่เครื่องครัวก็น่ารักนะปุ๊กปิ๊กมุ้งมิ้งปุ้งปิ้ง นี่เลยของเขาจริงจริง
กาวว่ามาใต้ระดับหน้าเนี่ย
อืมแต่รูปตายจริง
แต่จริง
ไม่ได้เลย
อะไร
เพลงมาแล้วเพลงมาแล้ว
อะไรนี่จุดนุ่มเรากองไฟเหรอ
ไหนน้ำน้ำตั้งมาตั้งปีที่อยู่ตรงกลางตัว
เออ
มันจะ
เหมือนเออ เหมือนเป็นหัวหน้าพ่อหัวนะ ว้าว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  สำหรับคลิปนี้กับประมาณนี้แหละกันเมนูครบทุกเมนูแล้ว
ครับ
โอ้ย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 เออมันมันมัน ตาคุยตายดูแลน้องเบียร์เยี่ยมเลยดูเลย
ครับ ครับผม
เออ ก็ยังไม่ขึ้นตามมาเลย
ไม่ค่อยสู้เสียงดังนี่
อ๋อเป็นคนเป็นคนแจ้งเบา
เดี๋ยวจับปิดปากซะเลย
อันจบเลยอันจบ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับบรรยากาศรวมๆกับเก็บมาให้เลยกันประมาณนี้ฝากติดตามชมกันนะไม่ลืมจากจอง
ครับ ช่องเนื้อติดมันครับ
อ่า
อยู่บ้านเราไม่ขึ้นเข้าก็ลงเล่ครับ
ค่ะจอง
จองกอด
กาลา นายยาวเล่แล้วแล้วไม่มาล่างเฟือนแล้วไม่รู้เรื่อง
ช่วยอ่ะนี่
จองเลย
เลยวิตตาค่ะ
อ่าจองน้องเป้งวิรุตาตึงนู้จองเลยตรงนี้
ฮะ
จองเลย
อ่ะ
จองเลย
จองอะไร จองเลย จองเลย จองเบายาวนายงครับ
อ่าติดตามกันนะครับนายจองบ่าวยานายงอ่าตึงนี้จองเลยจองเลยฝากติดตามกัน
จองลูกเจ้าไหนนัง
จองลูกสาวไหนนางฝากติดตามกันนะครับนะสำหรับทุกคนนะสำหรับวันนี้ไปกันก่อนครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
เกมยังจองกอดเลย
เล่นแล้ว